เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจยมนินทร์ถึงได้ชมผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นสุดยอดหญิงแกร่งนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปชื่นชมกันอย่างถล่มทลาย เมื่อบอสโจได้โพสต์รูปป้าแป๋วนวนิชที่กำลังทำหน้าที่เป็นคอนวอยอยู่นั่นเองนะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับทุกคนสำหรับป้าแป๋วนวนิชคนสนิทของซ้อนุชนะครับเรียกได้ว่าทำได้ทุกหน้าที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวหรือว่าคุมแดนเซอร์ทำชุดต่างๆ รวมถึงการตั้งเวทีช่วยคอนวอยนะครับเมื่อคืนเราก็คงจะได้เห็นแล้วว่าบอสโจได้โพสต์รูปของป้าแป๋วนะครับในขณะที่กำลังช่วยคอนวอยตั้งเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่โอ้โห ทำหลายหน้าที่มากๆครับถือว่าเป็นคนสนิทของซ้อนุชนะครับและสืบทราบมาว่าป้าแป๋วนวนิชเนี่ยเป็นญาติคนสนิทของซ้อนุชด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าทำทุกหน้าที่และเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากบอสโจยมนินทร์และก็ซ้อนุชเป็นอย่างมากนะครับถือได้ว่าทำหน้าที่แทนครูเอเลยก็ว่าได้จนทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่ายอมใจนางจริงๆสุดยอดหญิงแกร่งตั้งเวทีถึงขั้นคุมน้องๆแดนเซอร์เป็นได้ทุกอย่างจริงๆปานครูเอกำลังใจเด้อป้าแป๋วนวนิชนั่นเองครับนี่คือข้อความที่บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองหลายคนก็บอกว่าสุดยอดเลยป้าแป๋วนะครับรวมถึงศิลปินในองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงป้าแป๋วนวนิชเหมือนกันอย่างเช่นน้องฟ้าใสสถาพรบอกว่าฮักแม่จ้าน้องนัทสุรศักดิ์ก็บอกว่าสุดยอดเลยคนนี้นะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงเองก็เผยว่ายอมใจแม่ครับเป็นได้ทุกอย่างจริงๆครับนี่คือข้อความของเหล่าบรรดาศิลปินครับที่ได้แสดงความรู้สึกนะครับถึงป้าแป๋วนวนิชนั่นเองนะครับจนกระทั่งเพจเกาะติดหมอลำดังครับซึ่งแน่นอนว่าพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเป็นแอดมินนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับทางเกาะติดหมอลำดังเนี่ยได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าเรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มโจยมนินทร์ยังต้องเอ่ยปากชมสำหรับป้าแป๋วนวนิชหญิงแกร่งผู้มากความสามารถที่ไม่ว่าจะงานไหนก็ทำหน้าที่ได้หมดพร้อมลุยเต็มที่แบบไม่ถอยจากการตั้งเวทีจัดคิวงานไปถึงดูแลน้องๆแดนเซอร์ร่วมกับครูเรียกได้ว่าเป็นได้ทุกอย่างจริงๆปานครูเอนะครับตัวจริงเสียงจริงของวงการใส่ใจทุกรายละเอียดทำงานด้วยใจหน้าที่ใครก็ช่างฉันจะช่วยฉันจะช่วยนะครับนี่คือทัศนคติครับทุกคนที่สะท้อนถึงตัวตนของเธอได้อย่างชัดเจนนาทีนี้ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับป้าแป๋วนวนิชหญิงแกร่งผู้ทั้งแกร่งทั้งกายแล้วก็ใจจริงๆครับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนของทีมงานอย่างแท้จริงนั่นเองครับกำลังใจล้นหลามส่งตรงถึงเธอสู้ต่อไปนะป้าแป๋วนวนิชนี่คือข้อความจากเพจเกาะติดหมอลำดังครับทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนั่นเองครับซึ่งป้าแป๋วก็ได้มีการมาแชร์ข่าวออกไปเช่นเดียวกันพร้อมระบุข้อความเอาไว้บอกว่าขอบคุณค่ะนั่นเองนะครับป้าแป๋วนวนิชเนี่ยสืบทราบมาว่าเป็นญาตินะครับของซ้อนุชนะครับทุกคนแล้วก็มาช่วยงานซึ่งทำหลายหน้าที่มากๆสำหรับป้าแป๋วตั้งแต่ดูแลแดนเซอร์นะครับดูแลศิลปิน รวมถึงการดูแลค่าใช้จ่ายในเรื่องของชุดต่างๆด้วย ได้รับความไว้วางใจมากๆจากซ้อนุชนะครับทุกคนในเรื่องของการดูแลบัญชีต่างๆป้าแป๋วก็มีส่วนร่วมนะครับที่เข้าไปช่วยซ้อนุชด้วยเช่นเดียวกันครับก็ถือว่าทำทุกหน้าที่จริงๆและเมื่อคืนนี้มีภาพของป้าแป๋วนวนิชปรากฏออกมาคือยกเหล็กโอ้โหทุกคนยกเหล็กไปตั้งเวทีนะครับทำได้ทุกอย่างจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยสำหรับป้าแป๋วนวนิชเนาะทุกคนเห็นทำหลายหน้าที่มากๆทั้งการคุมแดนเซอร์ดูแลศิลปินทำกับข้าวเป็นแม่ครัว ได้ทุกอย่างจริงๆแล้วมีข่าวกระแสเคยเจอป้าแป๋วนวนิชตัวจริงเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆทุกคนเขาเรียกว่าวิ่งส่วนเอาทุกคนนะครับวิ่งต้อนรับทุกคนถ้าไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงขนาดวิ่งข่าวกระแสเองเป็นคนที่ตัวเล็กๆนะครับเดินเข้าไปที่บ้านของบอสโจโยมนินหรือว่าโดมสาวน้อยเนี่ยป้าแป๋วจะออกมาต้อนรับก่อนเลยว่าอุ้มอิ่มกินอะไรหรือยังนั่งก่อนกินน้ำไหมมีกับข้าวหรือยังป้าแป๋วนวนิชจะเข้ามาต้อนรับเราเสมอเราสัมผัสได้ถึงตรงนี้จริงๆนะครับป้าแกน่ารักมากจริงก็สมแล้วนะครับที่บอสโจโยมนินนะครับได้ออกมาชื่นชมสำหรับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ ยกเหล็ก ยกเวทีช่วยกับคอนวอยเลยนะครับทุกคนทำทุกอย่างจริงๆแล้วก็ไปยืนคุมแดนเซอร์ด้วยยืนดูโชว์ต่างๆดูสคริปต์ต่างๆด้วยช่วยคุณครูนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขาดบุคลากรเนาะทุกคนสำหรับคอนวอยต่างๆใช่ไหมด้วยเห็นบอสโจเนี่ยประกาศรับสมัครเพิ่มอยู่แต่ก็อาจจะยังไม่มีบุคลากรที่เข้าไปทำงานแบบจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยใครที่พอจะช่วยได้นะครับก็ช่วยกันอย่างป้าแป๋วเองเนี่ยเขาเป็นคนที่รักบอสโจแล้วก็ซอนุชด้วยหัวใจอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นงานไหนที่ป้าแป๋วสามารถทำได้ป้าแป๋วก็คือบ่อย่านเลยครับทำทุกงานทำทุกหน้าที่จริงๆนะครับทุกคนเราจะเห็นว่าวิ่งเอาทุกอย่างจริงๆสำหรับบุคคลท่านนี้ก็ขอให้เป็นหญิงแกร่งแห่งปีประจำแฟนเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ช่องอิ่มเช่นเดียวกันนะครับสำหรับป้าแป๋วนวนิชนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตัวแทนเป็นมือซ้ายมือขวานะครับให้กับบอสโจแล้วก็ซอนุชเลยไม่ว่าจะเป็นงานติดต่อประสานงานต่างๆเวลาที่คนเข้าไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงด่านแรกที่เราจะเจอก็คือป้าแป๋วนวนิชนี่แหละเป็นคนที่ต้อนรับดีมากๆอย่างที่อิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้ข้างต้นว่าเวลาไปเจอป้าแป๋วเรารู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็เหมือนกับเป็นเจ้าภาพที่ออกมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนั่นเองครับอยู่ใกล้แล้วอบอุ่นมากๆสำหรับป้าแป๋วเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะครับถึงแม้ว่าจะทำงานหนักขนาดนี้ก็ขอให้ป้าแป๋วดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนปีใหม่ก็ขอให้ป้าแป๋วมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันอีกเนาะเวลาที่มีโอกาสเนาะทุกคนไปที่โดมสาวน้อยหรือว่าไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆป้าแป๋วก็คือน่ารักมากๆเลยเชื่อว่าทุกคนที่เคยเจอป้าแป๋วนวนิชอะสัมผัสได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับก็ต้องขอชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะครับป้าโจถึงขั้นออกมาโพสต์เลยบอกว่ายอมนางสุดยอดหญิงแกร่ง จากตั้งเวทีนะครับยันไปถึงคุมน้องๆแดนเซอร์เป็นได้ทุกอย่างเหมือนครูเอเลยกำลังใจเด้อนะครับอย่างที่บอกว่าป้าแป๋วเองเนี่ยก็รักครูเอมากๆเลยนะทุกคนเป็นเหมือนคนสนิทกันมากๆเลย แล้วก็มีอุปนิสัยใจคอที่เหมือนกันมีความลุยงาน แล้วก็สู้งานเหมือนกันนะทุกคนจนบอสโจโยมนินเนี่ยได้ออกมาโพสต์ชื่นชมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาน้องๆพี่ๆสมาชิกในวงนะครับก็มาคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับทุกคนบอกว่าคนนี้จริงของแท้ยอดเลยทีเดียวนะครับน่ารักมากๆนะอ่ะคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆครับแล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างกับป้าแป๋วนวนิชนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะไปตั้งเวทีช่วยหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะถ้ามีโอกาสเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงขาดคนป้าแป๋วก็จะไปช่วยทุกที่นะครับที่เป็นองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับหลายคนก็กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับป้าแป๋วนะครับ